สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบสองคน คุยกับหนูได้นะ ว้าว กินข้าวกันหรือยังคะ น่ารักแท้ขอบคุณค่ะ ดีค่ะสวัสดีนะคะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ ดีจ้า ตอนเช้า สวัสดีครับผมสวัสดีนะยอชงแนวแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย คนจังหวัดไหนครับ จังหวัดตากค่ะ เป็นคนจังหวัดตากสวัสดีนะคะสวัสดีนะทุกคน ทำไมถึงน่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะ เก็บเหรียญได้นะ เก็บเหรียญแล้วก็ส่งกุหลาบใจส้มให้หนูด้วย ไม่ได้ไปเที่ยวหรอคะวันนี้ไม่พักสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะน่ารักขอบคุณค่ะ ให้สวัสดีค่ะ พี่มีแฟนยัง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 ทุกคนเก็บเก็บเหรียญแล้วก็ส่งใจส้มให้หนูสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอุ๊ยขอบคุณนะคะ เอาวันนี้ได้ไหม จะเอาวันนี้ได้ไหม กินข้าวยังครับ กินแล้ว กินแล้วนะ ทุกคนกินข้าวหรือยัง หนูน่ารักขอบคุณค่ะ ให้หวัดดีนะคะ ทำอะไรไลฟ์สดครับ สวยครับ ขอบคุณค่ะ I love you หวัดดีครับ หวัดดีนะหวัดดีนะคะอ่ะไปโรงเรียนบอนี่ หาทุนอยู่ หาทุนอยู่ เอ้ย หาค่าเทอมอยู่ น่ารักขอบคุณค่ะ หาค่าเทอมอยู่ครับ ไม่ได้ไปไหน ใช่ หาค่าเทอมอยู่ ขอบคุณนะคะนะคะหวัดดีหวัดดีครับนางฟ้าหวัดดีค่ะ ให้หวัดดีนะหวัดดีนะคะ พี่วัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับใจส้มนะ เอากี่บาท